สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อีสานมีเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอน พระทองออกธุดงค์แดนป่าอาถรรพ์ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรเชิญรับฟังได้เลยครับ เมื่อพรานดำกับพรานมั่นได้บุกเข้าไปในป่าอาถรรพ์เพื่อช่วยตาลีกับเพื่อน เคราะห์ยังดีที่ตาลีกับเพื่อนไม่ได้หลงเข้าไปลึกมากนัก จึงทำให้พรานทั้งสองช่วยออกมาได้ไม่ยากเท่าไหร่ ข่าวเรื่องนี้ ลือกันไปทั่วหมู่บ้าน และหมู่บ้านอื่นๆในละแวกแถวนั้นอีกด้วย ขณะเดียวกันนั้นไอ้จ้อย เด็กวัดป่าบ้านดงมะไฟ เมื่อได้ทราบข่าวจากชาวบ้าน ก็รีบนำเรื่องไปเล่าให้กับพระทองฟัง เมื่อพระทองฟังแล้วจึงคิดว่า หากปล่อยป่าอาถรรพ์และวิญญาณอันชั่วร้ายให้เวียนว่ายอยู่ภายในป่าอาถรรพ์อย่างนั้นก็จะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักได้ และแล้วพระทอง จึงคิดว่าท่านจะต้องเดินทางไปทำการปลดปล่อยวิญญาณพวกนั้น และต้องทำให้ป่าอาถรรพ์แห่งนั้นไม่มีพิษภัยต่อมวลมนุษย์อีกต่อไป เช่นนั้นแล้วพระทองจึงบอกกับไอ้จ้อยว่าอีกสามวันท่านจะออกธุดงค์ เมื่อไอ้จ้อยได้ฟังแล้วก็เกิดอาการมึนงงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่กล้าถามพระท่าน ได้แต่ตบปากรับคำของพระทองที่บอกว่าให้ไอ้จ้อยคอยดูแลวัด ให้เรียบร้อยด้วยในระหว่างที่ท่านไม่อยู่ หลังจากนั้นพอถึงกำหนดสามวัน พระทองก็ออกเดินทางทันที ท่านเดินผ่านป่าผ่านเขาไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไปนานพอสมควร ท่านก็เดินทางมาถึงจุดเชื่อมระหว่างป่าธรรมดากับป่าอาถรรพ์ ท่านยืนสำรวมสงบนิ่ง พิจารณาอยู่ครู่ใหญ่ จากนั้นก็ก้าวเท้าเดินเข้าสู่เขตป่าอาถรรพ์ เพียงก้าวแรก พระทองก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติทันทีแล้วพระทองก็มองไปรอบๆบริเวณ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ กลับเปลี่ยนสภาพไปหมด ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้า หรือแม้กระทั่งสภาพดินฟ้าอากาศ ท้องฟ้ามันเริ่มมืดลงเรื่อยๆเรื่อยๆพระทองจึงหยุดเดินชั่วขณะ แล้วยืนสงบนิ่ง ทันใดนั้นท้องฟ้าก็ถูกบดบังด้วยเมฆพลันก็มีวิญญาณผู้หญิง มายืนลายล้อมพระทองเอาไว้ ท่านเข้ามาทำไม ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของท่าน ท่านจงกลับออกไปเสีย ไม่ได้หรอกโยม อาตมาตั้งใจแล้ว หากปล่อยให้ป่าอาถรรพ์แห่งนี้ยังคงมีอยู่ต่อไป ชาวบ้านอีกมากมายเท่าไหร่ ที่จะพากันเอาชีวิตมาทิ้ง และอีกอย่าง ที่อาตมามาในครั้งนี้ อาตมาไม่ได้มาร้าย เพียงจะมาเพื่อปลดปล่อยพวกโยมก็แค่นั้น แทนที่วิญญาณพวกนั้นจะสำนึก แต่พวกมันกลับโจมตีเข้าใส่พระทองทันที ทันใดนั้นก็เกิดแสงสว่างสีทองเป็นวงกลมล้อมรอบพระท่านเอาไว้ เมื่อวิญญาณผีพวกนั้นพุ่งตัวเข้ามาโดนกับแสงสีทองเข้า ก็เกิดเสียงดังสนั่น ทำให้วิญญาณพวกนั้นกระเด็นออกไปหลายเมตร และมีไฟลุกท่วมตัว วิญญาณพวกนั้นพากันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด และในที่สุดวิญญาณพวกนั้นมันก็สำนึกได้ และพูดออกมาทั้งน้ำตาว่า ได้โปรดเถอะ พระคุณท่าน พวกข้าทรมานเหลือเกิน ได้โปรดช่วยพวกข้าด้วย พวกโยมทั้งหลายจงฟังอาตมาให้ดี เปลวไฟที่ลุกท่วมร่างกายของพวกโยมในตอนนี้ คือไฟแห่งโทสะ เมื่อใดพวกโยมปล่อยวางโทสะได้ ไฟแห่งโทสะนี้ก็จะดับมอดลงไปเอง เมื่อผีพวกนั้นได้ยินพระทองบอก ก็พากันสงบจิตสงบใจ เลิกคิดร้ายกับผู้อื่น หรือยึดติดกับสถานที่แห่งนี้อีกต่อไป เช่นนั้นแล้วไฟแห่งโทสะก็ดับลงทันใด จากนั้นพระทองก็ทำพิธีส่งวิญญาณพวกนั้นไปสู่ภพภูมิใหม่ แล้ววิญญาณพวกนั้นก็ก้มลงกราบลาพระทอง ก่อนจะจางหายเป็นหมอกควันลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้า จากนั้นพระทองก็ออกเดินทางลึกเข้าไปในป่าอาถรรพ์อีก เดินมาไกลพอสมควร ทันใดนั้นรอบๆบริเวณก็มีเสียงหมาเห่าหอนมาจากทุกทิศทุกทาง พระทองก็ได้แต่ยืนสงบนิ่งทำสมาธิอย่างไม่หวั่นเกรง ไม่นานมากนัก เจ้าของเสียงมันก็โผล่ออกมาอยู่เบื้องหน้าของพระทอง มันคือหมาปีศาจตัวใหญ่สามตัว มีฟันแหลมคมขนชูชันไปทั้งตัว น้ำลายหยดย้อยออกมาจากซอกฟันที่แหลมคม พวกมันคำรามขู่พระท่าน และเตรียมที่จะจู่โจม ชั่วพริบตาเดียวหมาปีศาจทั้งสามตัว ก็พุ่งเข้าจัดการพระทองทันทีแต่ยังไม่ถึงตัวของพระท่าน ก็มีประกายแสงสีทองพุ่งเข้าปะทะ หมาปีศาจทั้งสามตัวล้มกลิ้งไปกับพื้นแต่มันก็ไม่ยอมแพ้รีบกลับตัวลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้าใส่พระทองอีกครั้งหนึ่ง แล้วแสงสีทองก็พุ่งเข้าปะทะอีกเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มันรุนแรงมากทำให้หมาปีศาจทั้งสามตัว นอนหมดสภาพหายใจรวยรินอยู่กับพื้นแม้แต่แรงจะยืนก็ไม่มี จากนั้นพระทอง ก็เดินเข้าไปใกล้ๆบริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่งแล้วเป่าลงไปที่ตัวหมาปีศาจทั้งสาม และแล้วหมาปีศาจทั้งสามก็อันตรธานหายไปในอากาศ พระทองก็เดินลึกเข้าไปอีก พระทองเดินเข้ามาจนถึงจุดที่ลึกที่สุดของป่าอาถรรพ์ และแล้วก็มีกลุ่มทหารโบราณ ร่างกายกำยำนุ่งโจงกระเบน ถือดาบจำนวนกว่าสามสิบคน เดินตรงเข้ามาหาพระท่าน ก่อนจะเอ่ยปากถามว่า พระคุณท่านมีกิจอันใดหรือขอรับเหตุไฉนถึงลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของพวกข้าเช่นนี้ พระทองแปลกใจมาก ที่ทหารโบราณพวกนี้ไม่มีทีท่าที่จะก้าวร้าวเลย อาตมาเห็นถึงความภักดี ต่อแผ่นดินของพวกโยม แต่อาตมาเห็นว่าบัดนี้พวกโยมทั้งหลายสมควรที่จะไปเกิดใหม่เสียที อาตมาจึงเดินทางเข้ามาเพื่อปลดปล่อยพวกโยมทั้งหลาย สิ้นสุดคำของพระทองแล้วพวกนักรบโบราณทั้งหลาย ก็นั่งคุกเข่าลง พากันพนมมือขึ้น ส่วนพระทอง ก็เริ่มทำพิธี สวดบริกรรมคาถาอยู่คู่ใหญ่ และแล้ว ก็เกิดประกายแสงสีทองแห่งพุทธคุณ กระจายไปทั่วบริเวณ ไม่นานมากนัก วิญญาณนักรบโบราณก็กลายเป็นหมอกควันสีขาว พุ่งลอยขึ้นบนท้องฟ้า จากนั้นบรรยากาศในป่าอาถรรพ์ ก็แปรเปลี่ยนไปต้นไม้ใบหญ้า กลับมาเป็นปกติท้องฟ้าเปิดโล่งแสงอาทิตย์ส่องถึงพื้น พระทองรู้สึกได้ทันทีว่า ป่าอาถรรพ์ได้ถูกปลดปล่อยแล้ว จากนั้นพระทองก็หันหลังกลับ เดินมุ่งหน้าเข้าในหมู่บ้านดงมะไฟทันที ใช้เวลาอยู่สองวันสองคืนเต็ม โดยพระทองก็ปักกลดอยู่ในป่าถึงสองคืน และในที่สุดก็เดินทางมาถึงวัดป่าดงมะไฟ พระทองใช้ให้ไอ้จ้อยไปตามชาวบ้านมาพบทันที เมื่อชาวบ้านมาครบแล้ว พระทองก็พูดกับชาวบ้านทุกคนว่า ตอนนี้ป่าอาถรรพ์ไม่มีอีกแล้ว อาตมาได้ขึ้นไปปลดปล่อยวิญญาณ ที่อยู่ในป่าแห่งนั้นเรียบร้อย เมื่อชาวบ้านได้ฟังเช่นนั้น ต่างก็พากันดีอกดีใจ ต่อมาป่าอาถรรพ์ก็ได้เป็นแค่เรื่องเล่า ส่วนตอนนี้ชาวบ้านก็ขึ้นไปเก็บของป่าล่าสัตว์เหมือนภูเขาลูกอื่นๆ และเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกันไป ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง อีสานมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ